หลวงปู่ทิมอิเซริโกบอกคาถาพระชิมพลีให้ลาบหลวงปู่บอกว่าก่อนนอนท่านสดพระคาถาบทนี้ทุกคืนและได้พิจารณาดูก็รู้สึกว่าใช้ดีมีผลดีแก่ผู้ใช้มหาศาลทีเดียวพระคาถาพระชิมพลีให้ลาบมีดังนี้ตั้งนโมสามจบแล้วจึงท่องสีวลีจะมหาเทโรปัจยะลาภปูชิโตมนุสโสเทวตาอินโทพรรมายะโมยัขาวาปิตสะ นิรันตรังปณะลาภะสักการอเนตินิจจังศิวลิตเทรสะสลาโภจะสักกาโดโหติศิวลีมหาเถรันจะปูชักกษะสัทธาวาปิคาถันจะสังวัตนสนะลาโพจะสักกาโรโหติเถรสัสอนุภาเวณะลาโพเมโหตุสพัพพทา เอเตนะสัจจวัชเชนะลาโพเมโหตุสัพพธาศิวลีจมหาเถโรสุวรรณมามาโพชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพระลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาพระหูชนาพระวันตุเมมันสวดมันท่องจะทำให้มีผู้คนนำลาบมาให้ใครทำได้ชีวิตนี้ไม่มีตกอับ